เฮ้อยิ้มกระชากใจ รูปภาพใครวะ เออ ช่างแม่งเผาเพื่อความอบอุ่นยังไงฮะฮะ ทุกคนเว้ย คือเมื่อวานเว้ยผมไปดู TikTok มาเว้ย แล้วผมไปเจอคลิปเจ๋งๆมาแล้วแม่งโคตรโง่เลยเว้ย และแม่งต้องอย่าให้กูต้องสอน นี่คือการฆ่า Ender Dragon ที่คุณควรจำไว้ ไม่อย่าฆ่าฉันเลย มาให้กูฆ่าสักเดมังกร นี่ก็คือคนตาบอด นี่ก็คือคนตาบอดที่เหี้ย เดี๋ยวมันมีด้วยเหรอบรอทะเลอยู่ไหนเหรอ โอเคกูเชื่อแล้ว เหนื่อยกว่าเรียนหนังสือ ก็เรียนขึ้นบันไดเนี่ยแหละโรงเรียนนี่แหละ ชั้นที่ 4บรอ มันเมื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ดูทรงแล้วไม่น่าไหวจริงๆแหละ คือความรู้ที่มี skill การคาดเดาบุญข้อสอบจะทับแล้ววะ กูจะชนะมึงด้วยพลังแห่งมิตรภาพ ทุกคนเมื่อวานเว้ยผมไปยกรถบรรทุกกลับมาที่บ้านเว้ยด้วยมือข้างเดียวนะคุณชุบะพระเจ้าเดี๋ยวกูทำให้หายเพอเจ้าเลยไอ้เหี้ย จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะปี๊บเสือก